สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่กีตาร์โค้ดนะครับ วันนี้เราจะมาเซตระบบ Live Facebook นะฮะสำหรับการรีวิวแล้วก็ขายกีตาร์ขายเอฟเฟกต์ขายตู้กีตาร์ต่างๆนะฮะเดี๋ยวเราไปดูระบบการ set up Live สำหรับ Facebook กันครับว่าเรามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะสำหรับวันนี้นะครับ ไปชมกันเลยครับ นี่ครับ ก็เป็นระบบง่ายๆนะครับแต่ก็ลงทุน หลายตังค์อยู่เหมือนกันนะครับ พระเอกของงานนี้ก็จะเป็นนี่เลยครับ Zoom H-6 นะครับหรือว่า Zoom H-6 นะครับ เป็นไมค์ที่ เรียกไม่ใช่ไมค์เดี๋ยวเป็น Audio Recorder ที่แบบว่า worldwide มากนะฮะทำได้หลายอย่างนะครับก็ไปดูรีวิวจาก ช่องต่างๆได้นะครับนะเราจะมาดู setup กันว่า มีอะไรบ้างนะครับวันนี้นะฮะ จะเห็นว่ามีตู้กีตาร์อยู่นู้นนะครับนะแล้วก็มีเอฟเฟกต์นะฮะกีตาร์ มีไมโครโฟนตรงนั้นนะครับนะแล้วก็ setup ง่ายๆฮะนั่งกัน2คนตรงนั้นนะครับนะฮะมีผมกับ อาจารย์โอ๊ตนะครับแล้วก็ ใช้ไมค์ตัวนั้นนะครับ AKG นะครับไลน์มาเข้าที่ channel ที่ 4 ของ Zoom H-6 นะครับ แล้วก็ ตู้กีตาร์นะครับ กีตาร์ต่อเข้าเอฟเฟกต์นะฮะต่อเข้าตู้นะครับใช้ตู้เป็น เครื่องขยายเสียงนะครับมาเข้าที่ Input 1 ที่เป็นไมค์นะฮะของ Zoom H-6 นะครับ จากนั้นเราก็มอนิเตอร์ฟังเสียงด้วยหูฟังนะฮะ นี่ยี่ห้อ Audio Technica นะครับ แล้วก็จากนั้น เราก็ต่อนะฮะ เป็นเขาเรียกว่า USB Audio Interface นะครับจาก Zoom H-6 นะฮะด้วยสาย Micro SD เอ้ย Micro USB นะครับมาเข้าตัว Hub ของ iPhone นะครับเป็น USB Camera อะไรสักอย่างนะฮะเนี้ย ของ iPhone นะครับของ Apple ในของ iPhone ต่อเข้ากับ iPhone นะครับแล้วก็ สามารถที่จะถ่ายก็ได้หรือว่าเราจะ Live Facebook Live YouTube ได้หมดนะครับก็วันนี้จะเป็น ระบบ Live Facebook นะครับนะ ระบบจะมีประมาณนี้ครับไม่ได้ยากซับซ้อนอะไรครับสำหรับวันนี้นะฮะ เพราะว่า วันนี้เรารีวิวแค่นี้นะฮะ ถ้าเราไม่มีตู้กีตาร์เราก็สามารถที่จะต่อตรงจาก เอฟเฟกต์นะฮะหรือว่าเป็น cab sim นะครับมาเข้าที่ Line In ของ Zoom H-6 ได้เลยนะครับ นะฮะ ส่วนระบบแสงสว่างนะครับก็เป็นนี่เลยครับ Nanlite Fs-150 นะฮะจำนวน 2 ดวงนะครับใช้ softbox แบบสี่เหลี่ยม 1 ตัว แล้วก็แบบ lantern 1 ตัวนะครับเนาะ เดี๋ยวก็ไป ดูตัวอย่างการ Live Facebook นะครับบนเพจ กีตาร์โคช็อปกันครับผม
ต่อไปตัว neck ก็จะเป็น ก็ประมาณนี้
สำหรับใครที่ฟังอยู่นะฮะ ก็เสียงเป็นไงก็คอมเมนต์บอกกันมาเลยครับนะฮะอยากให้ทำอะไร บอกอาจารย์โอ๊คได้เลยนะครับคอมเมนต์มาบอกกันนะครับ เนาะ
อยากฟังแบบ
แบบไหนสไตล์ไหน
อยากฟัง sound ประมาณไหนอะไรเงี้ยก็ลองบอกมาวันนี้ก็
ใช่นะฮะ
มาไลฟ์ฟังผมก็เล่นเล่นไปเรื่อยเหมือนกับว่าเล่นที่เราอยากเล่นเราก็เล่นไปเรื่อยนะฮะก็
เล่นไปเรื่อยๆก่อน
สงสัยตรงไหนก็ ลองคอมเมนต์ได้ว่าเอ้ยอยากฟังแบบนี้อยากฟังแบบนี้
ถามมา ใช่
จริงๆแล้ววันนี้ ก็คือ เป็น เรามารีวิว3อย่างก็คือ กีตาร์ครับแล้วก็ ตู้แอมจริงๆตอนนี้ตะกี้ก็ได้ฟังไป
ตู้แอม ก็คือที่มันก็คือฟังตู้แอมไปแล้วแหละ
ใช่
เดี๋ยวเราค่อยมาบอกละเอียดว่าตู้แอมมันเป็นยังไงอีกทีนึง
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็ฟังแล้วก็ฟังเอฟเฟกต์ไปแล้วด้วย
ใช่เอฟเฟกต์ตะกี้ก็คือตะกี้ที่เล่นน่ะมันก็คือที่ผมเล่นมันก็เป็นเนี่ย สามอย่างนี้ก็คือ Two Lock Amp นะฮะ Burnside เป็น combo นะฮะแล้วก็เป็น Analog Man Ibanez TS9 Mo Analog Man นะฮะก็ เป็นประมาณนี้ทีนี้ตะกี้เราพูดถึงเรื่อง กีตาร์ไปแล้ว
ใช่
ทีนี้ก็แอม ก็ Two Lock เป็นแอม แบบเขาเรียกว่าแอมแบบ high-end นะครับก็ เป็น amp combo ซึ่ง Two Rock เนี่ยเป็นยี่ห้อที่ศิลปินแบบใช้เยอะ มากดังๆ แต่ที่โดดเด่นเลยก็คือจอห์นเมเยอร์ใช้ก็เลย
อ่า
พอจอห์นเมเยอร์ใช้ก็เลยแบบดังคือคนใช้เยอะ
ดังเลยคราวนี้
แต่ก็จริงๆแล้วมีคนใช้เยอะออสนอยไอ ชื่ออะไรนะ ออสนอยดิกจอห์นสันอะไรก็ใช้
อือฮึ
Two Rock
อือฮึ
ฮะก็เป็น amp ทีนี้ตรงนี้ก็เป็นฝากขาย เป็นฝากขายเหมือนกัน ก็ ตัวนี้มันจะเป็นดอกมันจะเป็นเอาดูเลยแล้วกัน
12 นิ้วอ่ะ
เป็น G 12 C ครับเป็น 12 นิ้ว
อ่า อ่า
ดอกเป็น 12 นิ้ว
หนึ่งดอก
เดี๋ยว2นิ้ว1ดอกใช่เป็น all tube ฮะเป็นแอมหลอด
อ่าหนึ่งดอก
สภาพก็ใหม่มากอ่ะผมบอกได้เลยว่า
เนี่ยดูด้วยตาที่แบบว่ากริบอะกริบเนียนกริบ
ไม่แบบให้แบบ 95% ขึ้นไป
อืม
เพราะว่ามัน เหมือน เล่นคนที่เขาฝากเขาเล่นอยู่ที่บ้านนะฮะไม่ได้ใช้
ใช่ไม่ได้ออกงานไป
ใช่
outdoor ที่ไหนอะไรอย่างนี้
ทีนี้ก็เรื่องฟังก์ชันของมันก็ไม่มีอะไร ตัวนี้มันไม่มี reverb นะฮะผมใช้
อืม
reverb จากฟิน กับก้อนนะฮะแล้วก็ ปุ่มมันถ้าไล่มาอันนี้ก็จะเป็น bright bright ก็ กดเอฟเฟกต์ยัง bright ก็ประมาณว่าเสียงแบบ สมมติว่าอันนี้เป็นเสียงปกติ สมมติ อันนี้ถ้าเป็น bright มันก็จะแหลม
อืม
เห็นป่ะชัดเจน bright ก็คือแหลม
อ่าแหลม อ่า
ถ้าไม่กดไม่ bright นะ
โอ้ ชัดเจนมาก
ใช่ครับ bright นี่มันเป็นตัวที่แบบ
ทึบทึบไปเลยอ่ะ
เฮ้ยดี
เป็นไงบ้างครับนะ เทปแรกไม่ใช่เทปแรกไลฟ์แรกของเรา
ก็โอเคฮะสนุกดี
เสียง สนุกดีนะฮะก็ ยังไงก็ฝากติดตามนะฮะกีตาร์โค้ชช็อปนะครับ เพจ สำหรับขายกีตาร์มือสองรับฝากขายจำนงจำนำนะฮะทักมา inbox มาคุยกันได้นะครับ
ครับ
นี่อาจารย์โอ๊ตเราเป็นตัวเป็นเลยฮะนะ
ครับ
วันนี้ก็ช่องสีชัยสไตล์ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ